วันนี้ก็จะพากันไปทำบุญ ล้างสวยกันสักหน่อยนะคะ จะไปถวายสังฆทานแล้วก็ ให้อาหารปลากันค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปกันนะคะ นี่จ้าคุณพ่อกำลังเดินทางไปนะคะก็เป็นคลิปที่คุณแม่ถ่ายไว้นานแล้วแหละ นี่นะคะกำลังเดินทางไปค่ะ แล้วเราก็ไปถึงวัด พระยาสุเรนนะคะ วัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะคะ นี่ก็จะมี พระ นี่เฟซบุ๊กกำลังดูอะไรก็ไม่รู้ ดูเด็กน้อยกำลังทำอะไรโอ้บรรยากาศดีจังเลยแม่ ไม่ค่อยได้มาวัดนานนี่ค่ะ ก็จะมีความตื่นเต้นอะไรเล็กน้อยนะคะเฟซบุ๊กอะ ตอนนี้ก็โอ้มีอาหารอะไรหลากหลายหลายอย่างนี่นะคะ เห็นอึ่งไหมคะ อึ่งกำลังเดินทางไปนะคะ <laughs> ตลกตัวเองมาก ใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ หัดออนต้อนค่ะตอนนี้ <laughs> เห็นตัวเองแล้วขำมากเลยค่ะ ก็ให้คุณพ่อของเรานะคะเป็นคนถ่ายรูปให้นะคะ สามีสุดที่รัก สามีของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นเพื่อนรักของเรานะ ก็มาทำบุญกับแฟนเขานั่นแหละ นี่คุณแม่กำลังไปหาสังฆทานค่ะ สังฆทานหยิบมา2ชุดนะคะ เพื่อจะไปถวายสังฆทานแล้วก็รดน้ำมนต์ค่ะ ตอนนี้กำลัง Facebook กับพี่ไข่มุกก็ถือสังฆทานไป2อันนะคะ ล่าสุดหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้ Facebook แบบ เปียกหมดเลยค่ะ แล้วหลวงพ่อบอกว่าหนูไปทำอะไรมาหัวเปียกจังเลย <laughs> คนดื้อเนาะก็โดนแกล้งไปแล้วนะคะ ล่าสุดถวายสังฆทานเสร็จแล้วเราก็จะไปให้อาหารปลาเลยค่ะ Facebook ซื้อขนมปังมา1อันแม่ถามแม่แม่บุ๊กกินได้ปะ กินได้ปะขนมปังอะ มันกินไม่ได้มันเป็นขนมปังของปลานะคะลูกชายจะไปกินได้ยังไง สัญญากับแม่ว่ายังไงว่าห้ามดื้อเดี๋ยวพ่อจะอายเขา ครับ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 แม่ล่าสุดค่ะดื้อเหมือนเดิมนะคะ คนดื้อเนาะอยู่ที่ไหนก็ดื้อ ธรรมดาแหละเด็กดื้อคือเด็กฉลาดจริงๆไหมอ๋อไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอ้ยแม่ละเพีย นี่นะคะโดนพรมน้ำมนต์ไปล่าสุดหัวเปียกเลยจ้า ทั้งเป็นคนขี้ร้อนด้วยแหละล่าสุด ขี้ร้อนหัวเปียกคุณพี่ก็ให้อาหารปลากับน้อง แล้วก็แย่งกันอยู่นั่นแหละไม่รู้อะไรเด็กสองคนนี้ แย่งกันอยู่นั่นแหละ เนี่ย ล่าสุดให้อาหารปลาเสร็จแล้ว ชวนลูกสาวบอกว่าแม่แม่ขนมปังมันทำไมเปรี้ยว เอ้า ลูกสาว ขนมปังนั้นเอาให้อาหารปลา ไม่ว่าเอาให้คนกิน ล่าสุดแม่ขอตังค์หน่อย ขนมปังหมดแล้วจะไปซื้ออีก กระเป๋าตัวเองนะ ห้อยคออยู่นะ เคยจกบ้างไหม อันนี้ล่าสุดไปซื้อขนมปังอีกหนึ่ง เพื่อจะมาให้อาหารปลานะครับ นี่คนอะไร ดื้อมาก ฉลาดด้วยดูสิ ตังตัวเองนะไม่เอานะ จะเอาตังแม่ ล่าสุดซื้อขนมปังมา2แผ่น นี่นะคะหยอดกระปุกลงไป ขนมปังก็โอ้ น่ากินอยู่นะ แต่มันกินไม่ได้ มันเป็นของปลาเนาะ นี่นะวิ่งไปเลย หวังจะเอาไปให้ปลาอีกรอบนึง พ่อคุณใจบุญเอ้ย เอาไปให้อาหารปลา นี่นะคะ วัดพระยาสุเรนนะคะ วัดใกล้บ้านของเรานี่เอง ให้อาหารปลาบรรยากาศก็ดีอยู่นะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่เด็กๆจะไม่ค่อยชอบนะคะ บรรยากาศแบบนี้ ชอบจะไปเที่ยวห้างอะไรแบบนี้นะคะ คือไม่ชอบอากาศที่ร้อนเลย มันหงุดหงิดแล้วก็งอแงอยู่นั่นแหละ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอ้ย ดูสิ ดูปลาสิ ปลาก็ตัวใหญ่มาก เขาสงสัยได้กินอาหารดีค่ะ นี่กำลังให้อาหารปลาของเรานะคะ ต่อไปเราก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะคะ ชวนกันจะกลับบ้าน เด็กก็ไม่ยอมนะคะ อยากจะไปเดินเล่นอีกสักแป๊บหนึ่ง ขอไปถ่ายรูปอะไรนู่นนี่นั่น ล่าสุดก็เดินหาซื้ออะไรกินกัน Facebook บอกว่า นี่นะคะ น้องไข่มุกก็จะดีใจมากนะคะ เพราะนานมากที่ไม่ได้เห็นแม่แนนนะคะ ก็คือแบบติดมาก ติดแม่แนนมาก คิดถึงแม่แนนนะเนาะ นี่ดูหัว Facebook สิ อย่างร้อนอ่ะ เนี่ยล่าสุดก็คือแม่ครับปวดเยี่ยว เป็นผู้ชายที่เรื่องมากที่สุด คุณพี่นี่ขอถ่ายรูป แล้วก็ขอจะเข้าไปดูฟาร์มแกะ แต่แม่ไม่ให้ไป เพราะอะไร ดูไปมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแหละเนาะ แล้วก็มา นี่มาเดินเล่นปั่นจักรยานสักแป๊บหนึ่ง คือนางติดแม่แนนมากอะนะ ดูไปไหนมาไหนก็ต้องอยู่กับแม่แนน คือแบบนางคิดถึงแม่แนนนู่นนี่นั่น โอ้คิดถึงนานแล้ว แม่แนนไม่ได้พาไปเที่ยวนานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พาเด็กๆมาปั่นจักรยานเล่นสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะชวนกันกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวอากาศร้อนเกินก็เริ่มจะหงุดหงิดแล้วค่ะ เด็กก็ไม่ค่อยชอบอากาศร้อนเท่าไหร่ นี่ล่าสุดปั่นจักรยานแข่งกันกับพี่ อันนี้ก็ Facebook ที่เป็นคนที่แบบดื้อดื้อที่สุดเลย คือเห็นอะไรก็อยากจะเล่น อยากเล่นของเล่นอะไรนู่นนี่นั่น อันนี้ก็เป็นคุณพี่ไข่มุก กำลังปั่นจักรยานแข่งกันนะคะ แล้วคุณแม่ก็ชวนไปเตรียมตัวกลับบ้านกันเถอะลูกสาว รู้สึกว่าอากาศมันร้อนแล้ว นี่นะคะ ตอนกลับบ้านเราก็จะแวะกาแฟนะคะ เพราะร่างกายขาดคาเฟอีนไม่ได้นะคะ บรรยากาศร้านกาแฟก็จะร่มเย็นมากนะคะ บอกให้ลูกถ่ายรูปให้ก็จะไม่ค่อยถ่ายนะคะเฟซบุ๊กกับไข่มุกก็บอกแม่เร็วๆถ่ายรูปให้ไข่มุกหน่อยเร็วๆสวัสดีค่ะนี่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่เร็วๆนี่บรรยากาศร้านกาแฟก็จะเขียวชอุ่มบรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศร้านกาแฟทุกคนก็จะดื้อดื้อเป็นพิเศษเลยค่ะ ไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่เหมือนแบบบ้านนอกเข้ากรุงอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ล่าสุดก็ให้แม่แดงถ่ายรูปให้แชะ แชะ แล้วก็ถ่ายรูปคุณแม่อ้วนมากค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ